สวัสดีจ้าพี่น้องมาเดินสวนจ้ะ อุ้ยหอมจังเลย คาเมเลียต้นใหญ่ใหญ่ต้นนี้สีสวยสีขาว มันเริ่มจะบานตอนนี้ มันเริ่มตูมไปตั้งแต่หน้าใบไม้ ร่วงเลยเนาะ <laughs> ดูกุหลาบ มันเดินสวนนิดนึงจ้ะ สวนเขาไม่ใช่สวนเรา ไอ้วันนี้อากาศดีดีแต่ว่าลูกอะบอกให้รอรับกล่องเนาะ กล่องมาตอนเช้ากับตอนบ่ายสองรอบ <laughs> ลูกลูกซื้อของกล่องพัสดุจะมาเนาะ เอาบอกบ้านอีกแล้วนู่นบ้านฉัน <laughs> พามาเดินแป๊บหนึ่งจ้ะ ลูกบอกอย่าไปเดินไกลนะมามา เดี๋ยวจะมืดแล้ว ลูกฮอลลี่ก็สุกแล้วเนาะ ลูกบอกว่าเดี๋ยวมืดแหละ เขากลับมาจากทำงานแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปหัดขับรถเดี๋ยวจะไปเรียนขับรถเดี๋ยวจะ เอ่อหามาม่าไม่เจอเขาว่ะ อย่าไม่ให้ไปไกลว่ะ <laughs> บอกมาม่าไม่ไปไกลหรอกจะไปสวนหลังบ้านนี่แหละว่ะ <laughs> ว่ายังมีกุหลาบอยู่เนาะ ดอกครักกรีมันร่วงมาแล้วด้วย ผักเขายังไม่เก็บเลยเต็มเลยเนาะ โอ้โหดอกไม้ยังเหลืออยู่ <laughs> รักกรีเขาไม่เห็นเก็บสงสัยเขาตัดต้นมันแล้วก็เอาไว้ในนี่เลยเนาะของฉันแล้วฉันก็ตัดเดตัดแล้วก็เอาเขาไว้บ้านเนาะ โอ้ยสวยเถอะกุหลาบสี ขาว นู่นบ้านเรา ถ่ายรูปหน่อย <laughs> ข้างในก็มีด้วยต้นใหญ่ๆเป็นพันปีหรอกุหลาบ <laughs> โอ้ย เดินผ่านก็หอมจากดอกสีเหลืองนี่หอมๆโอ้ย ดูเนาะ สวยเนาะ ดอกคอสมอสจ้ะนะ คอสมอส ไปซอยนี่ไหม ซอยนี่หรือไปซอยนี่ หรือจะเดินกลับคืน <laughs> เดินเล่นไปด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ ดอกกุหลาบ กำลังตูมงามๆ เราเดินไปตรงนู้นไปดูแอปเปิลจิ๋วสีเหลืองแล้วค่อยไปซอยนี่เนาะ พาไปดูแอปเปิลสีเหลืองแล้วก็จะปิดคลิปจ้ะ เดี๋ยวไปเดินคนเดียวอีกซอยหนึ่งจ้ะ เนาะซอยนุ่นไม่มี ดอกไม้มากจ้ะ สงสัยเขาตัดแล้วมองมาจากบ้านไม่เห็นจ้ะปกติมองมาจากบนเอ่อหน้าต่างที่นอนจะเห็นเนาะ โอ้ยังสวยอยู่กุหลาบ กุหลาบสวย โอ้ในสวนเขาไม่ตัดลักเล่เนาะสงสัย เขาจะ ไม่ขุดเข้าบ้านเขาแค่ ตัดแล้วก็ทิ้งไว้เลยเนาะ บางคนเขาตัดแต่ต้น กิ่งออกเนาะแล้วเขาก็ทิ้งเอาไว้บ้านฉันละตัด กิ่งตัดใบก็ เออ ขุด ขุดใส่ไอ้ บ้านเอาไว้เนาะจ้ะเนาะโอ้ดอกกุหลาบนู่น <laughs> แอปเปิลเขาไม่เก็บซ้ำด้วย เน่ายัง ไม่เห็นเจ้าของเนาะจะขอเก็บ <laughs> บ้านฉันไม่มีปีนี้ เนาะเก็บทำขนมด้วย เฮ้ยอย่างดกเลยหนูข้างในแต่ว่ามันไม่สวยลูกมันน้อยเนาะหนูข้างบนหนูลูกสวยนู่น โอ้ พาไปดูแอปเปิลจิ๋วแล้วก็ เดินกลับจะไปอีกซอยหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปคนเดียวซอยน่ะ มันร่วงแล้วพี่น้อง ร่วงแล้ว โอเคจ้ะ ขอบคุณหลายๆจะมาเดินด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ อากาศดีๆจ้ะวันอากาศดีๆสวัสดีจ้า